ครับผมบ่าวเฒ่าขาเลาะครับมื้อนี้ อ่าพาพี่น้องมาเลาะเบิง อ่าทาง เชียงรายครับมื้อนี้อยู่ร้าน กาแฟครับ บนดอย เชียงรายครับ เป็น อ่า ร้านกาแฟ สดบนดอยครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องท่องเที่ยว ตามบรรยากาศ ภูเขาครับ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟยังก่อนครับ
อร่อยครับ
อะเขาเรียกเขาเรียกร้านร้านกาแฟอะไร
กาแฟ ดอยช้างครับดอยช้าง
อ๋อ ร้านกาแฟ
นี่กาแฟอร่อยครับโกโก้ก็มี
ร้านกาแฟดอยช้างครับ
อ่าแล้วโกโก้ครับ
โอ้ สุดยอดครับ
นี่ไลฟ์สดอยู่ป่ะพี่
ครับ ขอบคุณครับ อ่า ครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาเที่ยว
อ๋อ
อ่า ทาง ร้านกาแฟดอยช้างว่าติ เชียงรายครับ อ่า แล้วว่าจะมี อ่า บรรยากาศอย่างแน่ครับ บรรยากาศ บริสุทธิ์สวยงามมากครับ บ่าวเฒ่ามาท่องเที่ยว เลาะมา โอ้ นะครับ บรรยากาศสวยงามครับ นี่มากับทีมงาน รถตู้สิบกว่าคัน ออกศึกษาท่องเที่ยวครับ ตาม บรรยากาศภูเขา เดี๋ยวจะพาท่องเที่ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ว่าจะ เลาะไปพ้ออย่างแน่ นี่คือขาเลาะครับ ตอนนี้ชมบรรยากาศ บนดอยก่อนครับ นี่ก็มี ที่นั่งพักผ่อน เป็นบรรยากาศครับ แล้วก็มี น้ำตก ให้เบิ่งพร้อมครับ นี่ดอกไม้ชมวิวสวยงามครับ เป็นบรรยากาศที่ บริสุทธิ์ครับ เชิงดอย ที่ชาวเขาครับทางเชียงรายร้านอาหาร ร้านกาแฟครับ โอ้มื้อนี้จะได้มากินกาแฟสดเชิงดอย ประมาณนั้นครับนี่มี น้ำตกให้เบิ่ง โดยธรรมชาติครับ ธรรมชาติน้ำตกครับ สวยงาม เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติครับ นี่คือเชิงดอยธรรมชาติ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว คนก็มาท่องเที่ยวหลายครับ แต่ละมื้อ นี่ก็คือจุดเด่นครับ ถ้าภาษา ลาวก็ว่าร้าน <laughs> กาแฟ เอ่อ ครับสิพาเลาะเบิ่งความสวยงามของธรรมชาติครับ ตอนนี้ชมธรรมชาติสวยงามกันครับ มีไม้ประดับสวยงามธรรมชาติ มีธรรมชาติให้เบิ่งหลายอย่างหลายแนวครับ อ่ามีสระน้ำ อ่าที่ชมบรรยากาศ มีน้ำพุ ให้ชมวิว ชมธรรมชาติ โอ้ ตรงนี้ก็สวยงามครับ มีน้ำตก มีน้ำพุให้เบิ่ง อ่า เย็นตาสบายตาครับ โอ้ มีป่า มีปลาเงินปลาทอง <laughs> เออ ปลาสวยงามครับ ครับเบิ่งปลาสวยงามครับ ธรรมชาติตกแต่ง อ๋อ นี่ก็สวยงามครับ นี่เป็นน้ำพุ โอ้ พูนพุ่งขึ้นสูงอ่ะ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งว่ามีหยังแหน่ครับ มีต้นไม้แปลกๆครับ เป็นสมุนไพรก็มี นะครับเลาะมานี่ว่าจะมี อ่าธรรมชาติหยังแหน่ครับ เลาะมานี่มาเห็น หมากกาแฟครับ โอ้นะครับเชิงดอย ก็มี อ่าธรรมชาติ มีต้นหมากกาแฟ อันนี้หมากกาแฟเด้อครับเด้อนี่ ใกล้สิสุกแล้ว <laughs> เออเนี่ยครับ บ่ฮู้ว่ายี่ห้ออิหยัง พันธุ์อิหยังก็บ่รู้จักครับเป็นรู้จักแต่ว่าหมากกาแฟครับ เดี๋ยวจะพาเลาะไปเบิ่งอีกหลายแนวครับ เบิ่งเป็นไปห้องน้ำครับ โอ้มีน้ำพุ ออกจากตอไม้ครับ สวยงามสวยงาม ธรรมชาติครับ มีน้ำมีป่า ก็อุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติประมาณนั้นแหละครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวเฒ่าขาเลาะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งไว้ส่ำนี้กันครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ